ไม่ปรับเป็นโหมด B ไปแล้ว
drop drop ลงมา โอ้ยผมไม่ซัดหรอกพี่เดี๋ยวผมเอา feeling เฉยๆไปปะเนี่ย
ตามไม่ไหวจริงๆ
ไม่ได้ขี่เร็วค่อยๆไป ไปดิไปขี่เป็นเพื่อนหน่อยไป
เดี๋ยวส่งไฟแดงไงแล้ววนกลับมาก่อน
อะไรของมึงวะ โอ้โห รู้สึกว่าเบามากอะ วันนี้ก็จะมาลอง L แอล แปด ของพี่เขานะ พี่ในกลุ่มให้ลอง อันนี้แกตั้งไว้โหมด B โอ้โห ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบ หน้ามันหนักๆอยู่นะ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ขับเร็วนะครับผมเพราะว่า เป็นรถพี่เขา ด้วยส่วนหนึ่ง อาจจะลอง feeling เดี๋ยวผมอาจอาจจะวนซ้ายเอา เพราะว่าขี่ตรงไปมันค่อนข้างไกลนะ โอ้ยแต่ต้นดี ต้นต้นดีมากอ่ะดีกว่ารถผมแบบ เห็นได้ชัดเลยอ่ะ นี่ขนาดโหมด B นะครับผม อันนี้พี่เขาให้เราลองโหมดไหนเราก็จะลองโหมดนั้นนะ จะไม่ไปปรับหรือไปทำอะไรกับรถพี่เขานะโอเคปะ เออเราต้องเคารพพี่เขาด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราเอารถเขามาลอง โอเคเดี๋ยวเราวนซ้าย อยู่กับแจ็ค จี เอส เอส GSXR พัน อาร์ นะครับผมตัวนี้น่าจะเป็น แอล แปด อุ้ยผมว่าต้นแบบ ต้นมาดีว่ะแบบดีมากเลยอะ นี่ขนาดแค่สามเกียร์นะ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงบอกว่า ซูต้นแรง เพราะอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่ามีชิปดาวหรือเปล่านะ ไม่ได้ถามพี่เขาด้วย ไปเดี๋ยวลองดู ผมรู้สึกว่าต้นมาดีแบบดีมากอะขึ้นไวแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยอะ ไม่เหมือน แซด เอ็กซ์ สิบ นะ แซด เอ็กซ์ สิบ นี่ลากไปเถอะ อันนี้แบบขึ้นอะขึ้นแบบตามมือเลย โอ้ ติดใจเลย ขี่ดีอ่ะชอบชอบ สนุกดีนะครับ อาจจะพอหอมปากหอมคอนะอาจจะไม่ได้ขี่แรงหวือหวา เกรงใจพี่เขาด้วย แต่เสียง shifter แบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยนะขนาดแกใส่โยชินะครับผม น่าจะเป็น อาร์ สิบเอ็ด ปะ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่เหมือนที่พี่เขาว่าจริงๆนะคันมัน เหมือนจะเล็กกว่ารถผมแบบเยอะเลยอ่ะช่วงหน้า อันนี้ก็พอ หอมปากหอมคอแล้วกัน ถือว่าครั้งหนึ่งได้เคยได้ลองนะครับเฮ้ยต้องขอบคุณพี่เขามากๆ
ไงบ้าง
ผมว่าขนาดพี่ตั้งไว้โหมด B อ่ะยังรอบรอบดีกว่ารถผมแบบมากๆเลยอ่ะ
แอคแท็กใช่ไหมครับ
ตัว สาเหตุที่ไม่ตั้งโหมด A ให้อ่ะ เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่า เคยขับ แซด เอ็กซ์ มาแล้ว แล้วพอไปไปขับโหมด A อะเวอร์
อืม
มันเวอร์
ผมว่าต้นมันหนักกว่ากันมากจริงๆพี่
ขนาดไอ้คนขับ เอส พันอ่ะ มันมาลองอ่ะ โหมด A มันมันยังพูดเลยว่าเวอร์ ขนาดมาลงสนามนะไอ้คน
มันมันมี shift down ไหมพี่อันเนี้ย
นี่มี shift down
อ๋อ
นี่ เอส พันมาแล้ว
พูดถึงยังไง
แต่ต้นต้นดีมากขนาดออกสามแบบว่ายังดีกว่ารถผมอีกอะ
สองคันนี้สองคันนี้เมื่อวานก็มา มา S
อันนี้มันมันได้โหลดไหมพี่หรือโช้คมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
โช้คเป็นอย่างนี้ยังไม่โหลด
อืม
เพราะว่า น้ำหนักอ่ะ น้ำหนักพี่เจ็ดสิบห้ามันพอดีกับ กับ balance ของรถที่มันตั้งเอาไว้
อันนี้ อาร์ สิบเอ็ด
ใช่
ใช่ อาร์ สิบเอ็ด จริงๆนะเนี่ย อาร์ สิบเอ็ด
นี่
สามหมื่นกว่าบาทซื้อที่ศูนย์
จับมือสองยังไงสองมือ
ไปซื้อโยชิของ ของ
ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปซื้อโยชิ
ยู เอส เอ
อาร์ สิบเอ็ด อีกตัวหนึ่งที่เป็นเป็นทรง ทรง shorty เหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นสีเงินอ่ะ ที่เอาไว้ใส่
อาร์ สาม
อาร์ หก อ่ะ
อ๋อครับ
ไอ้นั้นโดนไปสามหมื่นแปดเลย ไอ้นี่ท่อนี้ยังถูกกว่า ขนาด slip-on นะ
อันนี้คือถอดของอันอันเก่าออกเลยใช่ไหมพี่แล้วก็ใส่เพียวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ก็ต้องไปเบิกศูนย์เบิกสติ๊กเกอร์นี้มา แล้วก็เบิกโลโก้นี้มา
เท่าไหร่นะพี่เบิกอันเนี้ย
ไอ้นี่เบิกมาประมาณตัวตัวห้าร้อยมั้ง
อืม
แล้วก็ตัวนี้สติ๊กเกอร์นี่ก็แผ่นแผ่นละสองร้อยกว่าบาท
อุ้ย ของ แซด เอ็กซ์ อันเนี้ยพันสอง
แพง แซด เอ็กซ์ มันแผ่นใหญ่วะนั่นน่ะ
อ๋อโอ้โห
เออแผ่นใหญ่นี่แม่งแค่แผ่นแผ่นนี้ แล้ว แล้วที่ศูนย์มันก็เสือกเอามาให้สองชุดเอามาให้
อืม ใช้งานประจำทุกวันเลยเหรอพี่คันนี้
ไม่ เปลี่ยนแบตไปแล้วรอบนึงคือจอดทิ้งเอาไว้นานมาก
อ๋อ ก็จะขี่ดีจริง
เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่าถ้าเกิดเราไม่ขับออกมาบ้างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เลยแบตมันก็จะเสื่อม
ครับอารมณ์เหมือนรถแฟดเลยอะ ได้แฟดไหมพี่
ไม่ได้แบตเดิมๆ
แต่ต้นดีมากคิว
ถ้าแฟดกูก็บอกเลยว่าสุกกันเนี้ย
เออขนาดออกบีนะต้นดีกว่าเก้าร้อยอีกผมว่า ต้นดีมาก
ต้นดีกว่าเนเก็ต
ใช่ใช่ต้นดีมากเลยนะ โอ
แต่
้
มีน้องเอาไปลองอ่ะไปก็ซัดเป็นพันทิ้งอ่ะ
น่ากลัวนะผมว่า
น่ากลัวน่ากลัวนี่ ก็เลยแบบปรับให้เป็นโหมดดีไว้
ผมก็ขี่เนิบๆพี่เกียร์สามเกียร์สี่เข้ามาวนเอาวนซ้ายเอา ไม่กล้าขี่แรงเหมือนกันพี่ตั้งไว้ยังไงผมก็ขี่แค่นั้นแหละ เอาแค่พอประมาณพอรู้ feeling ไปคิว เดี๋ยวพี่กลับแล้วเหรอพี่
เออเดี๋ยวกลับแล้ว
อ่ะพี่
อ้าวโอเค
ครับ
อาวัน
โอ้ยอาวัน
อาวันเอเลี่ยน
เสียงแบบ ขอบคุณครับพี่
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ลอง feel ครั้งแรกเหมือนกันนะตื่นเต้นอยู่นะ แต่แรงแรงจริง
ไหนเราก็ขับไป
ยอมเลยแรงจริง
เราปรับหมดเลย
นั่งบางจากก่อนเปล่า
อัดอยู่ไหมเนี่ย
อ่ะ มาฝากช่องดีมา ฝากช่อง My Name Q ด้วยนะครับผม
เออโอเคแค่นั้นแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กูฝากให้
subscribe ด้วยนะครับใช่ไหม
ได้ได้เปิดกล้องไว้ไหม
เปิดพี่
เปิดเดี๋ยวขอคลิปลงฝากเข้าไปในกลุ่มบิดเมียหน่อยแล้วกัน
เนี่ยกูขายให้
ได้ได้พี่ได้เดี๋ยวผมส่งให้
อ่าอย่าลืมไปซื้อนะครับห้าสิบเก้าบาท
<laughs> เฮ้ยให้พี่เขาสักอันดีกว่าพี่เขาสั่งให้ลองรถ
หกสิบเก้าหรือห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าได้สองแผ่น
ไปซื้อได้ กูขายให้แล้วนะ
สติ๊กเกอร์เหรอ
ใช่พี่ เอาเอา
นี่หลายกลุ่มมากให้สติ๊กเกอร์ไม่เคยไม่เคยติดรถอยู่แล้ว
อ้าว
เออเอาเก็บไว้เลย โมเดลว่า
กูสอน
แล้วกดติ๊กเกอร์ไปไว้ไหนหมดวะ
เกอร์โยชิกับ โวเทคถ้าอยากได้บอกเดี๋ยวเอามาให้
โอเคครับ
ของแท้ของแท้
พี่กลับเลยใช่ไหมพี่อ่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่กลับที่เลย
ขับรถดีๆนะพี่
เหมือนกันเหมือนกัน
ได้ครับ
ฝากดูน้องด้วยนะ
<laughs> ได้พี่ได้
เอาบอกบอก หัวมันด้วยนะบอกไม่ต้องมาตามข้า
โอ้ไร้สาระพี่ ผมขี้เกียจคุยเหมือนกันผัวมันอะ ไอคิวระวังน้ำ กลับแล้วพี่จิกเซอร์
ตั้งนาน